จริงกันแต่มึงไปพบคนใหญ่ๆก็มาตามถ้าสมมติว่า เจ้าเสด็จหรือว่านายอำเภอมาพบก็ถามว่านายหนูนุ้ย ทำไมนายหนูนุ้ยไม่รวย จน มัน ทำไมนายหนูนุ้ยถึงได้จน
ผมคร้าน
อะไรนะครับ
คร้าน
ขี้เกียจเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงได้คร้าน
คือมันไม่หยัน
อะไรนะ
ไม่หยัน
ไม่หยันแบบใดเหรอครับ
แบบไม่ปื้อ ทำงานก็ไม่คล่องครับ
อะไรนะ
ไม่คล่อง
ไม่คล่องแบบไหน
แบบมันไม่ปลุกอะ
คนชื่อคล่องนอนหลับเหรอครับ
ทำไม
เห็นว่าปลุก ไม่ใช่ปลุกนะ คล่อง
ภาษาใต้ทำเป็นฟังไม่เป็น เบอร์ใต้กูเวทนา อ่านดื้อ เม็ดแล้วความพยายามท้อแล้ว
ท้ออย่างไร
เกลียด ซื้อเบอร์ก็ไม่ถูก
วันนี้กูก็ทราบเราแล้ว ตังค์ 20 ตายสัตว์ ซื้อเม็ดก็ไม่ถูกแล้ว
กูไม่ถูกวันนั้น กูไม่ถูกแล้วจริง
วัดไหน
วัดที่ว่า 986
อันเออ
ฝันตัวตรงแล้ว แต่มาแก้พลาดจะมึงแล
986 คือ มึงฝันว่าพรือ
กูฝันว่าช้างคาบปลาโลมาวิ่งเข้ารูปู
โอ้
ฝันว่าพรือก็ ช้างคาบปลาโลมาวิ่งเข้ารูปู โอ้ ช้างสัตว์ใหญ่กูแค่เก้า
ช้างกันเก้า เออ
ช้างเก้า ปลาโลมาแปด เดี๋ยวพี่ที่รูปูนี่
ใช่
มันงง ไม่รู้ รูปูมันกลมๆ มันกูว่ามันศูนย์ แต่มันขึ้นหก
นั่นเยอะ
รูปูจริงมันน่าสูญ แต่มันขึ้นหก แต่กำโตกันต้องขึ้นหกกัน
หก หรือว่ารูปูมันสูญ หกตรงไหน
หกตรงที่ช้างวิ่งเข้าไปเนี่ย ฝันกันหน้าหกอีตายแล้วอยู่
อันนี้
ช้างพี่ได้แล่นลงรูปูกันไม่ออก
อันนี้
ไม่ถูกหน่อย ไม่ถูกเลย มึงกี่ได้ที่
กูก็เหมือนโจยมึงแหละวัดนั้น วัดที่ว่า 661
661 นั่น
เออ นอนอยู่ในบ้านมึงแหละ คนเราพรือไม่วัวเข้าบ้าน
วัวมึงฝัน
ไม่ฝันเลยนี่ วัวเข้าบ้านเวลาตี 1 กูนอนในบ้าน วัวเข้าบ้านกูแก้สีขึ้นหก
วัวแก้สีขึ้นหก
คือ
วัวกำแก้สีเนี่ย เพราะสีตีน
มันต้องแก้หก ใช่ มันกับไก่ไปท่วมกันดู อันแหละวัวสี่ตีนแต่ไก่มันสองนั่น ทำไมหกคือ
เออ จริง หันว่า 661 นี่มันได้หกเดียวเลยดิ
กันเนี่ยหกนู่กูหกอยู่นี่ มือออกไปแปดวัดแล้วยังมาหก
ปีอยู่ ยายรำคาญ เตทำพรือ
คนเราหนูกูว่าแล้วอย่าละความพยายาม
กูทำมาเม็ดแล้วเด้ เตทำได้แล้วมึงคิดแล เฮ้ย ปลูกมังคุดเหยียดแม่มได้ต้มบ่อปลามึงนี่
ปลูกมังคุด
หรือปลูกมังคุด 10 ไร่กูได้ถมบ่อปลา
แล้วมังคุดเลยถมบ่อปลา
ไปขายจีน จีนไม่ซื้อ จีนว่ามังคุดโหลเป็นหินน่ะ ป่าถมบ่อปลาเม็ด
วันนี้พอได้อยู่ พอได้สร้างบ้าน สร้างไปได้ป่วยมันแล้ว บ้า มังคุดเป็นหินไปถมกบรากู อันนี้พยายามแล้ว ปลูกดีปลีก็เป็นพี่น้องหมด ซอยเป็นญาติเลย อ๋อ เป็นญาติ เป็นญาติ แต่ญาตินั้นคบไม่ได้เว้ย อันนี้แม่งเกลียดแก่ตาย มึงคิดแลขนาดกูขายยาดิ พอมึงขายยาแล้วเว้ยดินุ้ย กูจ้ามเราเข้าเดินมึงขายยา เคยขายยา ก่อนนี้เนี่ยไม่ใช่กูธรรมดา เคยขายยา เคยขายยา กูขายยาวันก่อนหน้าโรงหนังเอียดนุ้ย โอ้ ขายหน้าโรงหนังเอียดดู ยาหรอย ยาบำรุงกำลัง ยาชูกำลัง นั่น ยาชูกำลัง ตราหรอย ตราหนูนุ้ย KBO โอ้ หรอย หน้าตราทันสมัย มึงคิดแลยาดีนี่ แต่ว่าเขียนผิดทีเดียว คนไม่ซื้อเลย ภาษาไทยเนี่ย แต่กูเบลอ เกลียดจริง พันพรือ เขียนผิดทีเดียว ที่จริงยานั้นกูเขียนผิด มึงเขียนพรือ กูเขียนว่า ยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ถ้าไม่เว้นวรรคก็มันดี พรือ กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ตั้งเกรงอยู่ 3 เดือนมาได้ก็ อันนี้ หอเวทนา เตะตำพรือมึงคิดแล ต่อเม็ดเลย เตะตำพรือ ก็คนรอมต้องรู้จัก ต้องรู้วันมั่ง เตะตำพรือนู้รถก็มึงคิดแลจะได้ขี่แล้วบางนี้ อัน รถหรอยของสูอะ ฮอนด้าคลิก ฮอนด้าคลิก กูไม่เคยเห็นของมึง เจ้าว่ายังแต่เวทรุ่นฮอนด้ารุ่นไอ้ 70 หัวดำ เห็นว่าฮอนด้าคลิกพรือ ฮอนด้าคลิกพรือว่ามันหลังนกตั้งอยู่ใต้ได ว่ามันตั้งคลิกอยู่ใจเก้ได้ อ๋อ ฮอนด้า ยี่ห้อมันฮอนด้านี่ แต่ว่าตั้งคลิกอยู่นะ รุ่นไม่เหมือน
ตั้งอยู่ในพลุดนั่นเลย ไม่แล้วกำไว้ได้ หนาคนหญิงนี่ไม่แล้ว
เกลียดกูทำไอ้หลุดกู ป่าเราไปหลาดเปิดท้ายเด็กว่า พอหมาเห่าเราจัดเราแกงป่านตั้งหลาด ใช่ไหมจัดหมาล่ะ
จัดหมานะอยู่ กสช. เสียได้ใกล้จวนแล้ว ทำลายสัตว์ก็ปรับตั้ง 40,000 จัดเมียหัวเตียง 500 จัดเมียบางทีเบี้ยจะปักเสีย โอ้ ไก่เคลียร์ก็จบ คนหญิงนี่ไม่ปักเล่นตัว กลางวันด่าผัวรบผัว พอกลางดึกโตก็ไก่เคลียร์แล้วเหยียบแป๊ก นี่แหละตานายส่วนตัวกูแหละ
หลวง
หวัดดีน้องเอ้ย เอาตะ เอาไอ้บ่าวนี่เอาตะ ไม่รู้มันแดกแมคโครมาว่าพรือ
บ้านอยู่ไหนอะเธอนะ
อยู่โคกกลอย
อ๋อ อยู่โคกกลอย
ใช่ แล้วบ้านน้องบ่าวอยู่ไหนเนี่ยบ่าว
ผมอยู่ไอ้ จะอยู่โคกกลอย
อยู่โคกกลอย
แล้วน้องบ่าวอยู่ไหนอะ
อยู่พรานหินครับ
อ๋อ อยู่สะพานหิน อยู่แถวไหนอะสะพานหิน
แถวห้าแยกหลวงครับ
อ๋อ
เลื่อนไปกินน้ำได้แล้วนะ น่าว่าแขนยาเนี่ยแหละ เนี่ยกูอ๋อ กูตกใจ
อยู่สะพานหิน แค่สี่แยกหลวงคือน้อง
ครับ
ตรงไหนอะ
ทางไปท่าพุด
อ๋อ มันนึกออกแล้ว เฮ้ย
ถึงเถ้าแก่นั้นอยู่บ้านตัดยางเหรอคะ
ไม่น้องเอ้ย ยางมี แต่ว่าโค่นหมดแล้ว ราคามันไม่ดี
แล้วทำอะไรอะคะ
ตอนนี้ปลูกผักน้องเอ้ย ผักปลอดสารพิษมันขายดี
อ๋อ ปลูกผักขาย
แต่ว่าปีนี้น้ำมันมาก ถึงทำให้ดินมันสไลด์ ผมว่ามาจ้างคนไปช่วยพูนโคนต้นไม้ จ้างรายวันน้องเอ้ย
อ๋อ ถ้าพูนโคนต้นไม้ฉันทำได้ค่ะ เพราะฉันก็ว่างงานอยู่ค่ะ จ้างรายวันเลยคะ
นั่นแหละ
ได้ค่ะ ฉันจะไปพูนโคนต้นไม้
แต่ว่าคุณต้องมีประสบการณ์นะ คุณต้องเคยพูน ถึงน้องนี่เคยพูนไหมน้อง
นี่หันมาถามกูนี่ยินนิ่ม กูนี่เจ้าของเคย คุยบอกไงว่าเคยพูนไหม ว่าเราไม่รู้ควัง
ยินนิ่ม
แหลงกันดีๆ น้องบ่าวเอ้ย
ดี กูได้กินยาความดันดักไว้ คุณลุงนี่อยู่บ้านปลูกผักเหรอคะ
ปลูกผักละนี่
ปลูกผักอย่างเดียวอยู่ได้เหรอคะ
ว่างๆ ก็เป็นหมอดูดวง ทำนายชะตาชีวิตน้องเอ้ย
อ๋อ เป็นหมอดูดวงด้วย พี่พูนบอกดูชะตาให้น้องหน่อยสิคะ
แลดวงให้เจ้าฟ้าหญิงทีตา
เจ้าฟ้าหญิงเกิดวันใด
เกิดวันจันทร์ค่ะ
เกิดวันจันทร์จะดูเกี่ยวกับอะไร การงาน การเงิน ความรัก
ดูเกี่ยวกับความรักว่าน้องจะสมหวังกับคู่รักหรือเปล่าคะ จะได้แต่งงานไหม
ไม่ได้น้องเอ้ย เพราะคนที่น้องไปรักนั้นเป็นคนจน ตังค์ศักดินา พ่อของเธอนั้นไม่ยอมรับน้องเอ้ย
อุ้ย แกดูแม่นน่ะ
มึงรู้พรือ
กูมาหยบฟังอยู่ตั้งนานแล้ว กูตบใต้โห้งหม้อเปรตนี่จ้ะเนี่ย แหล่ปี้ไอ้ได้ไหมเนาะ
ช่วยดูดวงให้น้องหน่อยนะคะ ว่าน้องจะสมหวังไหม
เกิดวันจันทร์
ค่ะ
แฟนเกิดวันไหนอะ
แฟนเกิดวันพุธค่ะ
วันพุธนี่ต้องดูยามตกฟากด้วย ว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน ถ้าพุธกลางคืนก็เรียกว่าพระราหูเข้ามาเกี่ยวเสวย ให้กูสองหน่วย
แต่แรกญาติโยมมากันแน่นวัด ตอนนี้ใครไม่ใครมาแล้ว เพราะในวัดหมาเต็มทั้งวัด ไม่รู้ใครจัดชั่วพาหมามาทุ่มวัด ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้พามาเอง
คนหญิงเราได้ผัวดีไม่ดีก็แม่นินทา คนหญิงขายผัวกูไม่ชอบมัน อ๋อไม่ เมียกูเรื่องขายผัวไม่มี ส่วนมากมันขายมันเลยได้ทิ้ง 1,500 1,500 แล้วอุ่นแล้วแหละ คนเราก็บอกว่าถ้ารักเมียแล้วเจริญ ครับ เจริญจริงครับ นายเท่งรักเมียไหมล่ะ ผมรักเมียที่สุดเลย เป็นห่วงด้วย หันแหละเช้าฝนตกหนัก เมียขี่รถไปหลาด กูโทรหาเมียตั้งให้เลย
แกมึงกลัวว่าเมียถูกดอกฝนนี่เป็นหวัดเหรอ
ไม่ กว่ามันรับโทรศัพท์กลางฝน ไอ้กว่าป้าตายโหงกันสักที เมื่อกี้หน้าเต็มที่กว่าป้า
เนี่ยคนชายนี่ยังรบเมียรบจริงไอ้เท่ง กูยอมรับ
หนูนุ้ยก็ทะเลาะกับเมียบ่อย
ครับ แบบควรปะเนี่ยเท่งได้กับเมีย 10 ปีเลย เอากับเมียทุกที กูต้องปิดไฟทุกที ถึงเมียมันสงสัยว่าไซกูเวลาเอามันต้องปิดไฟ คืนนั้นมันพาไฟฉายมาไว้ใต้หมอน พอกูอีเสร็จมันเป่งวาว มันได้รู้เลยว่าไซกูเวลาเอากับมันต้องปิดไฟ
ใช่
กูทำหมันกับลูกเขือยาว
อ๋อ เดี๋ยวก้อยมึง
ของกูเท่ากริชคงทำไมเลย มันด่าเลยได้ผัวเปรตทำเรากับลูกเขือยาว
มันโกรธกูว่ากูทำหมันกับลูกเขือยาว กูนี่น่าโกรธมัน ใช่ กูทำหมันกับลูกเขือยาวจริงแหละ ไซมันต้องเกิดลูกทุกปีอะ น้ำเชื้อมันยังลูกเขือยาว แต่ลูกกูคนน้องเพื่อนนี่โยมันผู้กองสมเกียรติก็เพื่อแล้ว ไม่รวยไร หาเนอะ มึงหมายความว่าเวลาเอาเมียทุกทีต้องทำกับลูกเขือยาว เออ แล้วแต่มึงให้กูไปผัดสามหน่วยวันก่อน
ก็กูทำแล้ว
อ๋อ แม่มือสองเลยกันนั้น
แม่ค้าครับ ค่ะ ขายไรอะ
ขายถั่วต้ม
มันแน่ว่าหยุมทีดิ ให้เบี้ยก็แล้วไปขอหยุมก็เพื่อเรา ไม่มีแล้วค่ะ
แล้วถึงทีนี้
ถั่วต้มไว้นานแล้วมันเสียหายมาก ไม่มีที่จะไปเลย
แล้วผัวเธอน่ะ ผัวฉันไม่มีหรอกเลิกกันนานแล้ว ฉันเจอไรอ่ะ ชื่อเกตจ้ะน้องเกตผัวน่ะเจอไรอ่ะ ชื่อเมธ อยากแคบเด้อนะ มุ่มแม่นี่นะ เกต อยากกินปลากูปลิ้นใจจัดกู เกตเด้อ ทำไมดิคะเดี๋ยว ขอโทษกับทำไม นี่ม่อมแม่เกตว่าดี ใช่นายเท่งรู้เลยไม่ต้องพูดมากนะพูดมากตายครับ <coughs> ไปนอนกินข้าววะ ไม่กิน กินน้ำไปไม่กิน คุณละตึงกินตายตุ่มข้าวตุ่มน้ำแล้วคุณ เกต จ้า คือเหยียดแม่หนังหนูว่า แลกกันโยดใจคนว่ากัน หน่วยมานี่แต่เนี่ยมัวจ้ะ พี่ชื่ออะไรเหรอเจอหนุ่ยอยากโคหนุ่ยก็ได้ครับ โคหนุ่ยครับบ้านอยู่ไหนเหรอที่จนครับ อาชีพอะไรเต่าแก่ครับ เจ้าของบอกคุง โคหนุ่ยครับ โอ้ นครว่าใจเขียนใหญ่ปากนั่งระโดด บอกคุงปีบอกคุงโคโยเป็น แล้วผู้หญิงคนนี้ใครนะผู้หญิงคนนี้ตามตื้อโคแต่โคไม่เอา เพราะยังอ่อนเกิน แล้วผู้ชายคนโน้นไอ้น้อยเต่ง คนแบกคุงกับ ผ้ากัวตำซานำปลาเลยเพชร ปลาจ้าคนแบกคุง คนนุ้ยครับ คนนุ้ยไม่มีเมียเหรอแล้วเมียน้อยโคละ ไม่เมียจี้ เหรอครับ คนนุ้ยครับ ไม่มีลูกเมีย ครับ แล้วเงินทองเอาไปไหนหมดล่ะเงินทองก็อยู่บนนั้นเนี่ย ควักธนาคารไว้ ควักแกตอก็จอก็บอกว่าพอแล้วยกแล้วก็ ป้าไปควักที่เอิ้นเรา คิดเลขหักนวกนี่แล้วเลือด เดือนหนึ่งแล้ว700,000 ช่องเดือนหลันที่ช่องเดือนหลันที่ เมียไม่มีไม่เมีย โอ้ แล้วนายเอ็นดูนี่คนอย่างเบียร์แล้วไม่เมียนี่